มรรค8แบบใช้ได้ หลายคนเมื่อเริ่มเรียนรู้เรื่องอริยมรรคมีองค์ 8 ก็มักจะจำได้แค่ความหมายของศัพท์ในแต่ละข้อ แต่พอถึงเวลาลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้เป็นทางดับทุกข์ กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน ต่อไปนี้คือการถอดมรรค8ให้อยู่ในภาษาที่จับต้องได้ และมีตัวอย่างประกอบ เพื่อให้เราใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวัน 1. เข้าใจโลกตามความจริง สัมมาทิฏฐิ เริ่มจากการมองโลกอย่างตรงไปตรงมา เห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ของเรา ตัวอย่าง วันนี้เรามีเงิน แต่วันหนึ่งเงินอาจหมดได้ หรือวันนี้คนที่เรารักอยู่ข้างๆ แต่วันหนึ่งเขาอาจต้องจากไป การเข้าใจความจริงแบบนี้ช่วยให้เราไม่เกาะสิ่งใดแน่นเกินไป และคลายการยึดลงได้ 2. ตั้งใจให้ถูก สัมมาสังกัปปะ ใช้ความคิดเพื่อปล่อยวาง ไม่ใช่เพื่อผูกมัด ละความพยาบาท ความอยากรุนแรง และความโกรธ ตัวอย่าง เมื่อเพื่อนร่วมงานพูดจาไม่ดีใส่เรา แทนที่จะคิดหาทางโต้กลับ เราเลือกคิดว่า เราจะไม่ต่อเชื้อไฟ และปล่อยให้เรื่องจบตรงนั้น 3. พูดให้เบาสบาย สัมมาวาจา พูดจริง พูดดี พูดเป็นประโยชน์ ไม่เสียดแทง ไม่เสียดสี และไม่พูดเพราะอัตตา แต่พูดด้วยเมตตา ตัวอย่าง เวลาต้องติใครสักคน แทนที่จะพูดว่า เธอทำงานแย่มาก อาจเปลี่ยนเป็น ตรงนี้ถ้าปรับอีกนิดจะดีมากเลย ทำให้ผู้ฟังไม่รู้สึกถูกโจมตี 4. ทำสิ่งที่ไม่เบียดเบียน สัมมากัมมันตะ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลัก ไม่ผิดในกาม และไม่สร้างบาปใหม่ ตัวอย่าง เมื่อเจอสัตว์เล็กเข้าบ้าน เช่น จิ้งจกหรือแมลง แทนที่จะฆ่า เราเลือกไล่ให้ออกไปนอกบ้าน แค่นี้ก็เป็นการไม่สร้างทุกข์ให้เขา และไม่สร้างบาปให้เรา 5. เลี้ยงชีวิตอย่างบริสุทธิ์ สัมมาอาชีวะ หาเลี้ยงชีพด้วยความสุจริต และหลีกเลี่ยงอาชีพที่หลอกลวง หรือเบียดเบียนผู้อื่น ตัวอย่าง หากเราทำธุรกิจออนไลน์ เราเลือกขายสินค้าที่ตรงตามสภาพจริง ไม่ตัดต่อภาพเกินจริงเพื่อหลอกลูกค้า 6. พยายามในทางดับ สัมมาวายามะ เฝ้าสังเกตความคิดไม่ดีและละทิ้ง ขณะเดียวกันก็เพาะและรักษาความคิดดีไว้ เหมือนเฝ้าประตูใจ ตัวอย่าง ระหว่างขับรถแล้วถูกปาดหน้า เรารู้ทันว่าความโกรธกำลังมา จึงหายใจลึกๆ และเปลี่ยนความคิดเป็น โชคดีที่เราไม่ชนกัน แทนที่จะปล่อยให้โกรธลาม 7. มีสติ สัมมาสติ รู้อยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงไปในอดีตหรืออนาคต เห็นกาย เวทนา จิต และธรรม ตามความจริง ตัวอย่าง ขณะล้างจาน แทนที่จะปล่อยใจคิดฟุ้งซ่าน เราโฟกัสที่น้ำอุ่นที่สัมผัสมือ และเสียงน้ำไหล กลับมาอยู่กับปัจจุบัน 8. ตั้งมั่นในสมาธิ สัมมาสมาธิ ฝึกจิตให้แน่วแน่ ไม่วอกแวก เพื่อให้เกิดปัญญา เห็นความจริงได้ชัดเจน ตัวอย่าง ทุกเช้าเราใช้เวลา 10 นาที นั่งเงียบๆ หลับตา หายใจเข้าออกอย่างมีสติ ทำให้ใจนิ่งขึ้นก่อนเริ่มงานทั้งวัน สรุปให้จำง่าย เห็นให้ตรง คิดให้ดี พูดดี ทำดี หาเลี้ยงชีพดี พยายามถูกทาง มีสติรู้ทัน จิตมั่นคง เมื่อเราฝึกครบทั้ง 8 ข้อนี้อย่างต่อเนื่อง ชีวิตจะค่อยๆ คลายจากความทุกข์ จนวันหนึ่ง ความทุกข์ดับไปเอง